การประกาศแบบนี้คือเหมือนยกเลิก JRpass พ่อบ้านไม่มีทางซื้อ JRpass อีกแน่นอน สวัสดีครับ พ่อบ้านนะครับ จากเพจ Anywherewithyou ฮะ พ่อบ้านไปทำการบ้านมาเรื่อง JRpass ที่เพิ่งประกาศขึ้นราคาเนาะกำลังจะขึ้นราคาตอนตุลาว่าทำไมมันถึงสำคัญ แล้วเราควรจะต้องปรับตัวยังไง รวมถึงปรับโปรแกรมเที่ยวยังไง ถ้าเกิดว่าใครไปญี่ปุ่นอยู่แล้ว หรือใครกำลังวางแผนจะไปญี่ปุ่นเนี่ย JRpass คือบัตรที่ทำให้เราสามารถขึ้นรถไฟได้ทุกสายเกือบทุกสายละกันของ JR บริษัท JR ก็คือ Japan Railway นะครับ จริงๆก็คือครอบคลุมประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งประเทศแล้ว โดยเฉพาะรถไฟชินคันเซ็น เดี๋ยวเรามา break down เอกสารนะครับของของ Press Release ที่ออกมาเมื่อสงกรานต์ สิบสี่ เมษายนเนี่ยว่า JR เขาพูดถึงอะไรบ้าง ข้อความที่หนึ่งก็คือบอกว่าจะเริ่มมีการปรับตั้งแต่ตุลาคมนี้ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไป แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้บอกวันที่หรือว่ากำหนดการที่แน่นอนนะครับ ว่าจะเป็นวันไหนเริ่มต้นเมื่อไหร่รวมถึงตั๋วล่วงหน้าที่ปกติเราจะต้องซื้อก่อนเข้าไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะจะกระทบตั้งแต่เมื่อไหร่ อันที่สองก็คือเรื่องหลักเลยว่าราคาปรับขึ้นเป็นยังไง ถ้าดูตารางนะครับ จะเห็นว่ามันมีตารางอยู่อยู่สองช่อง อันนี้คร่าวๆแล้วกันว่า rate มันจะไม่เหมือนกันก็คือซื้อที่เว็บไซต์ JR หรือว่าซื้อผ่านตัวแทนเอเจนซี่แต่ว่าหลังจากปรับใหม่ทั้งหมดก็จะปรับมาเป็นราคาเดียวกันแล้ว บนล่างก็ง่ายๆเลย ordinary car ก็คือตั๋วทั่วไปหรือแล้วก็อันล่างเป็น green car ก็คืออที่นั่ง วี ไอ พี นั่นเองคล้ายๆกับ business class ของเครื่องบินนะฮะ อันที่สามอันที่สามอันเนี้ยเราตามเพจท่องเที่ยวอยู่แล้วก็เริ่มเห็นว่ามันมีความเข้าใจผิดอยู่บ้างว่าราคาใหม่เนี่ยนะสามารถขึ้นโนโซมิได้โนโซมิคือคลาสที่เร็วที่สุดของชินคันเซ็นในโทไคโดไลน์เนาะโทไคโดไลน์ก็คือรถไฟชินคันเซ็นที่วิ่งระหว่าง Tokyo กับชินโอซาก้าขึ้นไม่ได้นะครับ อันนี้ขอย้ำอีกทีนึงด้วยราคาที่ซื้อขึ้นไม่ได้ เพียงแต่ว่ารายละเอียดที่เขาบอกคือเราต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมถึงจะสามารถจองโนโซมิได้ โดยปกติแล้วเนี่ย JR ด้วยราคาเก่าอ่ะซื้อขึ้นโนโซมิไม่ได้เลย ถ้าจะขึ้นก็คือซื้อเองซื้อเพิ่ม แต่อันนี้เหมือนกับจะต้องมี additional fee หรือว่าค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม แล้วก็ข้อสุดท้ายเขาจะ remark ไว้ว่า uh, this announcement is subject to change ก็คือแทงกักนั่นเองว่าเราประกาศก่อนนะ แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นราคาวันที่ effective หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ให้ให้ตามข่าวดูหรือถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลงแจ้งอีกทีหนึ่ง ราคาใหม่เป็นยังไงบ้าง ของเดิมเนี่ย เราว่าสำหรับคนไทยนะ JRpass Ordinary เนี่ยจะโฟกัสที่ตรงนี้เป็นหลักก็คือที่ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด วัน จริงๆ ยี่สิบเอ็ด วันไม่ค่อยมีใครซื้อหรอก เพราะว่ามันอยู่นานเกินระยะฟรีวีซ่า เจ็ด วันเนี่ยปรับขึ้นเกือบเท่าหนึ่งเลยจาก สามหมื่น เยนเฉลี่ยนะครับ ขึ้นเป็น ห้าหมื่น เยน แล้วก็ อ่าสิบสี่ วันเนี่ยจากประมาณเกือบเกือบ ห้าหมื่น เยนปรับขึ้นเป็น แปดหมื่น เยนนะฮะแล้วก็แบบ ยี่สิบเอ็ด วันนี่คือ max สุดประมาณ หกหมื่นห้าพัน เยนเนี่ยปรับขึ้นเป็น หนึ่งแสน เยนไปเลยทีเดียว เราเห็นแล้วล่ะว่านักท่องเที่ยวหลายคนหรือว่าลูกเพจก็คือเริ่มเริ่มมีเสียงโวยวายซึ่งเอาจริงๆมันก็น่าจะโวยวายเราใช้เวลาศึกษามันพอสมควรว่าเอ๊ะ กระทบอะไรบ้างและแผนการเที่ยวหรือโปรแกรมการเที่ยวเนี่ยเราจำเป็นจะต้องปรับอะไรบ้างนะครับก็เลยเอามาแชร์กันวันนี้ขอวิเคราะห์ก่อนว่าทำไม ทางญี่ปุ่นหรือว่า เจ อาร์ ถึงปรับราคาขึ้นนะครับ อันที่หนึ่งเราว่าเรื่องด้วยค่าเงินเยนที่รัฐบาลญี่ปุ่นปล่อยอ่อนตัวมาตลอดเนาะก็เราเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นที่เรท ร้อยเยนสามสิบเจ็ดบาทซึ่งตอนนั้นสูงมากนะครับหรือสามสิบแปด สามสิบเก้าเคยแตะมาแล้ว ตอนนี้ค่าเงินเยนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทเท่านั้นเองโดยที่ค่า JRpass ไม่ถูกปรับเลยอันนี้เราจำได้เลยนะว่าตั้งแต่เราไปญี่ปุ่นรอบแรกสิบกว่าปีที่ผ่านมาค่า JRpass ก็อยู่ประมาณนี้ สามหมื่น กว่าเยนแต่ว่าเวลาเราซื้อจากประเทศไทยอ่ะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะจำได้ว่าตอนนั้นน่ะค่าเงินเยนประมาณแบบ เกือบเกือบสี่สิบเราเคยซื้อ JRpass เจ็ดวัน Ordinary Car นะประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ก็เอาจริงๆถ้าถ้าถอยมันออกมาแล้วมองในประวัติศาสตร์นิดนึงอ่ะเขาไม่ได้ปรับขึ้นเยอะนะถึงตัวเลขมันจะดูเยอะแต่จำนวนเงินที่เราเคยจ่ายในเงินบาทหรือในเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันไม่เคยมันไม่ได้ต่างจากประวัติศาสตร์มากก็คือแพงแพงประมาณนี้ก็เคยซื้อมาแล้วมามาแล้วนั่นแหละแล้วก็ เจ อาร์ ไม่เคยปรับขึ้นมาเลยในในรอบสิบปีด้วยเงินเฟ้อด้วยต้นทุนอะไรที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ส่วนหนึ่งแหละที่เขาอยากจะปรับขึ้นทีนี้เหตุผลลึกๆเหตุผลลึกๆอันนี้วิเคราะห์เองนะครับอันนี้ออกตัวก่อนว่าเป็นเป็น บทวิเคราะห์เชิงส่วนตัวเนาะว่าว่าเป็นยังไง เราว่าเขาต้องการลดปริมาณนักท่องเที่ยวที่ใช้ชินคันเซ็นลง อันนี้เราว่าเป็นสาเหตุหลักเลยว่า JRpass เนี่ยถ้ามองในมุมของนักท่องเที่ยวต่างประเทศถูกมากถูกมากแล้วก็ ขึ้นชินคันเซ็นได้อันนี้เป็นข้อข้อดี มันก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวใช้ชินคันเซ็นค่อนข้างเยอะ แล้วก็สายของชินคันเซ็นที่นักท่องเที่ยวใช้เยอะที่สุดและมีผลกระทบหนักที่สุดก็คือโทไคโดชินคันเซ็นก็คือสายโทไคโดหรือว่าสายที่เรารู้จักกันนี้คือการเดินทางระหว่าง Tokyo station ยาวลงไปถึงชินโอซาก้าก็คือระหว่างคันโตกับคันไซ นะครับ เนี่ยมันทำให้โทไคโดเนี่ยณตอนนี้ โทไคโดชินคันเซ็นมีรถออกประมาณเกือบทุกสิบนาที แล้วนะ คือขบวนรถอ่ะคงเพิ่มไม่ได้มากกว่านี้แล้ว ทั้งตอนนี้เรานับทั้งโคดามะคลาสฮิคาริคลาสแล้วก็โนโซมิคลาสเนาะ ปริมาณรถต่อต่อชั่วโมงคงคงเพิ่มไม่ไหวแล้วล่ะ ถ้าถ้าเพิ่มก็อาจจะต้องเพิ่มขบวนหรืออะไรมากกว่านี้ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่พอมี JR pass แล้วนักท่องเที่ยวเข้าถึงง่าย ราคามันไม่ได้ไม่ได้แพงมาก ราคาไม่ได้สูงมากทำให้โปรแกรมยอดฮิตก็คือการเที่ยวระหว่าง Tokyo กับ Kyoto เนี่ย นักท่องเที่ยวใส่ลงไปในโปรแกรมค่อนข้างเยอะ คือ Kyoto เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นจุดหมายอันดับหนึ่งของของนักท่องเที่ยวเลยแหละ เพราะว่าอ่าโอเค ญี่ปุ่นก็โปรโมทอันนี้ด้วย และ Kyoto เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเป็น เป็นเมืองที่พ่อบ้านก็ก็ชอบเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าตัวเมืองเขามีเสน่ห์ ซึ่งซึ่งต้องไปสัมผัสนะครับ ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้ Kyoto กับโทไคโด ไลน์เนี่ยพบปัญหาก็คือ overcrowd นักท่องเที่ยว คน local เนี่ยมีมีปัญหาว่าจะต้องหนีไปขึ้นโนโซมิเป็นหลัก แล้วก็โคดามะกับฮิคาริเนี่ยไม่สามารถเสิร์ฟคน local หรือว่าการเดินทางของของคนญี่ปุ่นจริงๆอ่ะได้พอสมควรและ Kyoto นะตอนนี้ถ้าเกิดว่า ลูกเพจตามตามข่าวในช่วงก่อนโควิดเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า คน local ไม่ค่อย happy กับปริมาณนักท่องเที่ยวที่มันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็ Kyoto เป็นเป็นเมืองเก่า ซึ่งไม่ได้ถูกดีไซน์มาให้รับนักท่องเที่ยวเยอะๆ รวมถึง Public Communication ใน Kyoto อะรถไฟมันไม่ได้ไปทั่วเท่า Tokyo เนาะ เพราะฉะนั้นการเดินทางมันก็จะ base บนถนนเป็นหลัก และถนนของ Kyoto เนี่ยมันก็จะเป็นบล็อกบล็อกบล็อกและไฟแดงเยอะมาก ถ้าไม่เลือกแท็กซี่ซึ่งราคาแพงแล้วก็อาจจะไม่เหมาะ ก็เป็นรถเมล์เป็นหลัก มันทำให้รถเมล์เนี่ยพอมีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนคนในคน Kyoto ด้วยกันเอง มันทำให้ถ้าเกิดว่าใครไปก็จะรู้เนาะว่า แน่นแน่นแบบแน่นมากๆ ก็นั่นแหละ เขาพยายามจะลดปัญหานี้ลง แต่ว่าก็แอบสวนทางตรงที่ญี่ปุ่นก็พยายามจะโปรโมทเพื่อเอานักท่องเที่ยวเข้ามา อันนี้ Kyoto เราว่าเป็นปัญหาเชิงระยะยาวที่จะต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่าทางญี่ปุ่นจะมีการแก้ปัญหายังไงให้ทั้งคน local happy แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยสะดวกนะครับ กลับมาที่ที่เรื่องหลักดีกว่า เราโฟกัสกันที่ JR pass เจ็ด วัน Ordinary เนาะ ปรับขึ้นมาเป็น ห้าหมื่น เยนเนี่ยกระทบอะไรบ้าง กระทบโปรแกรมเที่ยวยังไงบ้าง แน่นอนครับ แต่ก่อนที่ สามหมื่น เยนเนี่ยตีง่ายๆเลยนั่งฮิคาริ ไปกับชินคันเซ็นระหว่าง สมมติเราบินลง Tokyo หรือลง Kyoto นั่นแหละ แต่อยากกลับสนามบินเดิมก็คือ โปรแกรมหลักของของนักท่องเที่ยวที่ฮิตก็คือลงนาริตะหรือว่าฮาเนดะเนาะแล้วก็ใช้ JR pass เพื่อนั่งชินคันเซ็นไปเที่ยวคันไซไปโอซาก้าไป Kyoto แล้วก็นั่งรถไฟชินคันเซ็นกลับมารถไฟชินคันเซ็นไปกลับของฮิคาริเนี่ย ถ้าจองไปกลับ ราคาสูงกว่า JR pass แล้วจบคุ้ม อันนี้ตัดสินใจง่ายอย่างล่าสุดที่พ่อบ้านไปมาก็คือจองแบบนี้ก็คือ ไม่ไม่ต้องมาคิดแล้วว่าจะต้องใช้กี่วัน ถ้าเกิดว่าใช้ชินคันเซ็นไปกลับจบเลย ยังไงก็ราคาสูงกว่า JRpass แต่พอปรับเป็น ห้าหมื่น เยนจาก สามหมื่น เยนเนี่ย อันนี้บอกเลยว่าไม่คุ้ม ภายใต้การใช้ เจ็ด วัน ถ้านั่งแค่ Tokyo ไป Kyoto หรือชินโอซาก้าแล้วไปกลับไม่พอไม่พอ คือส่วนต่างยังอีกประมาณเกือบ สองหมื่น เยน ทีนี้ถ้าโจทย์คือจะต้องใช้ JRpass ให้คุ้มทำยังไง มีวิธีเดียวคือต้องเที่ยวเยอะ เที่ยวเยอะคือใส่โปรแกรมเข้ามาในโทไคโดเนี่ยเราสามารถไปที่ไหนได้อีกบ้าง ไปคานาซาวะได้ แวะเที่ยวนาโกย่าได้ อะไรประมาณนี้ หรือสามารถนั่งเลยไปฟุกุโอกะ ได้ ถ้าเกิดว่าซื้อ JRpass แต่ว่าบอกเลยว่าภายใน time frame เจ็ด วันเนี่ย เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ยกเว้นว่าตั้งใจจะทำ แต่ว่าแค่ย้ายโรงแรม แค่จองชินคันเซ็น แค่แบบ ลากกระเป๋าลงจากชินคันเซ็นไปเช็คอินโรงแรมก็ก็ไม่ไหวแล้วอะ route ที่เราทำมาแล้วคุ้มสุดก็คือ Tokyo แวะคานาซาวะคานาซาวะแวะนาโกย่านาโกย่า แวะ Kyoto อย่างเงี้ยเรานั่งไปกลับถึงจะคุ้มภายในเจ็ดวันแต่เราต้องมีเมืองหลักอยู่ในโปรแกรมเจ็ดวันเนี้ยสี่เมือง ซึ่งโห หนักอยู่นะหนักอยู่สำหรับพ่อบ้านนะย้ำอีกรอบหนึ่งนี่คือการวิเคราะห์ของเราการประกาศแบบนี้คือเหมือนยกเลิก JRpass ระดับ ระดับ JRpass อะโดยโดยปริยายเลยมันมันแทบไม่คุ้มค่าเลยถ้ามองว่าการนั่งชินคันเซ็นไปกลับแบบนี้ไม่คุ้ม อบอกก่อนว่าราคา JRpass ในแบบภูมิภาคอะครับไม่ว่าจะเป็น JR West เจ อาร์ East หรืออะไรอย่างเงี้ยตั๋วที่เป็น pass แบบ ภูมิภาคราคาไม่ปรับขึ้นซึ่งอันเนี้ยเห็นเลยว่าเขาพยายามจะ confine หรือว่า ช่วยควบคุมให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเที่ยวในภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งและลดปริมาณการใช้ชินคันเซ็นลงประกาศออกมาแบบเนี้ยพ่อบ้านไม่มีทางซื้อ JRpass อีกแน่นอน และต้องมองมากขึ้นว่า ยังยืนยันถ้าจะใช้โปรแกรมเที่ยว Tokyo Kyoto โอซาก้าซึ่งเป็นโปรแกรมหลักเนี่ย ไม่คุ้มต้องวางแผนเยอะขึ้นอ่ะทีนี้ สำหรับนักท่องเที่ยวปรับตัวยังไง มีทางเลือกอยู่สองทางหนึ่ง ก็เที่ยวเป็นภูมิภาคถ้าลงคันโตก็ต้องเที่ยวคันโตเป็นหลักหรืออาจจะต้องใช้ pass คันโตหรือว่าเที่ยวขึ้นไปเซนไดอะไรอย่างเงี้ยครับ JR Pass เจ อาร์ East ตั๋ว pass เดียวครอบคลุมการเที่ยวระหว่าง Tokyo มา ชินโอซาก้าได้เนี่ยคือ JRpass นะไม่มี pass ภูมิภาคแบบไหนที่ครอบคลุมได้ถึงขนาดนี้อันนี้ก็เลยเป็นข้อจำกัดหลักหรืออีกแบบนึง ถ้ายังอยากเที่ยวแบบเดิมคือยังอยากก็ลงมาแล้วอ่ะหรือแบบมาครั้งนึงก็อยากเก็บให้ครบ มีวิธีเดียวก็ ลงขึ้นไปกับกลับ สนามบิน แยกกัน ก็คือต่างสนามบินกัน คุณอาจจะต้องจองลงนาริตะหรือฮันเดดะ แล้วก็กลับที่คันไซ แล้วก็หรือคุณอาจจะลงคันไซก่อน แล้วกลับที่ Tokyo แล้วก็ยอมซื้อจองจองซื้อชินคันเซ็นแค่เที่ยวเดียว ซึ่งพ่อบ้านอ่ะเคยไปในฐานะที่ไม่ไม่จะเป็นไม่ได้เป็นวีซ่านักท่องเที่ยว อันนั้นเราซื้อ JRpass ไม่ได้ บอกเลยว่าการนั่งโนโซมิโนโซมิชินคันเซ็นนะครับ เร็วมากเร็วกว่ามากๆโทไคโดเนี่ยถ้าวิ่งระหว่าง Tokyo กับชินโอซาก้าเนี่ยตัวเลขคร่าวๆง่ายๆเลยนะโคดามะเนี่ยสี่ชั่วโมง จอดเยอะสถานีกว่า ฮิคาริสูงสุดที่ JRpass นั่งได้คือประมาณสามชั่วโมงกว่าๆโนโซมิ สองชั่วโมงกว่าเท่านั้นพ่อบ้านเคยนั่งแล้วคือโห สุดสุดจริง เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดว่าอยากเที่ยว Kyoto Tokyo พร้อมกัน คุณต้องจองชินคันเซ็นหนึ่งเที่ยว แล้วก็ แยกสนามบินไปกลับ แล้วบริษัททัวร์ล่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะคิดอยากจะจัด private tour บอกเลยว่ากระทบมากๆ อันนี้บริษัททัวร์อาจจะต้อง เขาต้องปรับตัวเหมือนนักท่องเที่ยวแหละโปรแกรมทัวร์อาจจะถูกบีบให้แคบลง แล้วก็หรือไม่ก็ มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น กล่าวโดยสรุปนะครับ ก็คือพ่อบ้านว่าลึกๆเขาตั้งใจจะยกเลิก JRpass แบบ nationwide ก็คือ pass อันนี้เขาเขาอยากยกเลิก สาเหตุก็อย่างที่บอกไปสำหรับเราในฐานะนักท่องเที่ยว อย่างที่บอก เขา remark ไว้ว่ายังเปลี่ยนแปลงได้ รวมทั้งราคารวมถึงวันที่เริ่มมีผลบังคับใช้ หรือจริงๆอาจจะยกเลิกไปเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าทัวร์ลงมากๆนะครับ แต่ว่า สำหรับพี่ๆญี่ปุ่น เขาถ้าประกาศถึงขนาดเป็น press release ขนาดนี้เราคิดว่า ถ้าปรับก็อาจจะปรับอีกไม่มากหรอกนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าใครวางแผนจะไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงปลายปีหลังตุลาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราว่าจะต้องเริ่มมองมองมองเรื่องนี้ไว้เป็นเป็นเรื่องที่จะต้องเผื่อไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เรามีข้อมูลเพิ่มเติมจาก เจ อาร์ หรือว่ากำหนดวันที่แน่นอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ อยากให้พ่อบ้านมาช่วยแชร์ว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นต้องเตรียมตัวยังไงปรับตัวยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พ่อบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องของ Anywherewithyou ทุกช่องทางนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ